มีหลักฐานค่ะ อันนี้ต้องใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะที่มาจากชุมชนอื่นบ้างนะคะ อย่างเช่นชาวจีน ใครจะคิดเนาะว่าจีนท่านนี้นะคะซวนซังหรือว่าเรารู้จักกันดีก็คือในเรื่องไซอิ๋วอะค่ะนะคะ หลวงจีน พระถังซัมจั๋งใช่ไหมคะ เราเรียกพระถังซัมจั๋งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเรียกพระถังด้วยนะ ท่านถือถังหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านอยู่ในสมัยราชวงศ์ถังนะคะ กษัตริย์ถังไท่จงเนี่ยนะคะก็อุปถัมภ์นะคะ พวกนักพจน์พวกนี้นะคะในการเดินทางคิดดูแล้วกันว่าท่านนี้เดินทางไปที่อินเดีย แต่ก่อนไม่เรียกอินเดียเรียกชมพูทวีปนะคะ แล้วก็ไปได้พระไตรปิฎกมาเหมือนในหนังจีนที่เราดูเลย
อาจารย์ครับมีมีเด็กถามทางโทรจิต
พวกแห้งจงแห้งเจียเนี่ยของปลอม
ชมพูทวีป ทำไมถึงเรียกชมพูทวีปครับอาจารย์
ชมพูทวีปเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในทวีปสี่ทวีปนะคะของของอินเดียนะคะที่ว่ามันจะมีความเชื่อว่าศูนย์กลางของ ดินแดนชมพูทวีปเนี่ยเป็นดินแดนที่พระพุทธเจ้าประสูติ
อ่าทีนี้เวอร์ชันสาระ ชมพูทวีปเกิดจากดินแดนนี้เต็มไปด้วยลูกหว้า แล้วลูกหว้านั้นตกลงที่พื้นพื้นเป็นสีชมพูจึงเรียกชมพูทวีป เวลาเราเวลาย้อมผ้า ผ้าห่มของพระเราจึงย้อมผ้าตามสีของแผ่นดิน อย่างเช่นสีกระ สีส้มหรือสีออกแดงๆม่วงๆแบบพม่าอินเดียชมพูทวีป